สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ วันนี้ได้สองงานเลยนะคะ วันนี้ก็มาขึ้นบ้านของน้องน้ำเพชรแตงโมด้วยนะคะ บ้านตาทิพย์ด้วยกันนะคะ ใกล้ๆกับบ้านของดอกแก้วนะคะ นี่นะคะโอ้โหสวยงามมากอลังการจังเลย วันนี้หนึ่งวันมาสองงานเลยเออน้ำเพชรจ้า รู้รู้อยู่ นี่นะคะเออสวยสร้างได้สวยงามมากเลยจ้า นี่นะคะ บ้านของเขานะคะ ยายนวลมาสองงานเลยวันนี้ นี่นะคะ ยายนวลมาสองงานเลยวันนี้ นี่นะคะ ยายนวลมาสองงานเลยนะคะ คุณยาย โอ้โหบ้านหลังใหญ่สวยเบิ่มเลยเหลือแต่บ้านของยายนวลเลยนะคะ ทีนี้ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ มี น้อง มีเพชรมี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 พี่พลอยนะคะ ยายนวลจันทร์ต๊อกแต๊ก มีสร้อยเพชรมีเอื้องหลวงนะคะ นี่เขาสวยสร้างไว้กลางทุ่งนาเลยออกมาจากดอกแก้วมาบ้านของ น้องน้ำเพชรอีกนะคะ วันนี้นะคะ น้ำเพชรแตงโมนะคะ น้องน้ำเพชรแตงโมจ้านี่นะคะ นี่สวยงามอลังการมากเลย เหลือแต่ของบ้านของยายนวลนะคะ นี่นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องแม่พรพังนวลจันทร์ด้วยนะคะ แม่แม่จ๋าท่าน เอฟ ซี ท่าน ผู้ชมทุกท่านนะคะโอ้นู่นมาแล้วทองกวาว ทองกวาวนะคะ ทองกวาวมงคล พร้อมทรัพย์โอ้ยายบัวลอยมาพร้อมกันเลย มาแสดงความยินดีกับน้อง ไอ มาแสดงความยินดีกับ น้ำเพชรนะคะ น้องน้ำเพชรแตงโมนะคะ นี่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 มาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้า นี่นะคะ มาเหยียบบ้านเหยียบเรือนของเขา นี่มาเป็นกำลังพลังใจนะคะ มาให้กำลังใจเพื่อนเพื่อนชาวช้างตกงานด้วยกันนะคะ เหลือบ้านของคุณยายนวลต่อไปก็ต้องเป็นบ้านของคุณยายนวลแน่นอนนะคะ แม่ควานก็จะหาฤกษ์งามยามดีนะคะ ยกบ้านให้คุณยายนะคะ สะสมคะแนนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกพลังทุกกำลังใจนะคะ นี่จ้ามาแล้วโอ้โหมงคลทองกวาว อืมแล้วก็ มงคลทองกวาว นี่นะคะ นี่ยายบัวลอยมาแล้วยายบัวลอย นะคะ หลายเชือกเลยจ้า นี่นะคะ อืมนี่นะคะ บ้านของเขาสวยงามอลังการมากนะคะ <laughs> นี่นะคะ แม่ควานก็ขอจบคลิปนี้ไว้ที่บ้านของ ไอ้ น้ำเพชร น้ำเพชรแตงโมนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกพลังทุกกำลังใจนะคะ อืม ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า